เล่นกับแมวที่บ้านเลยเหรอ
เล่นกับแมวเลย
เดี๋ยวนี้รอบรอบนี้จะเข้าเกมได้ไหมอ่ะ
เข้าได้เข้าได้
เออ
เออถ้าอย่างเงี้ยได้ละ
โอเคได้จบ
เออเหี้ยจบมึงอะเน็ตปัญหา
แต่ทำไมเมื่อกี้เด้งวะงงมากเลยอะ
เน็ตมีปัญหาเน็ตมีปัญหาดิ
เน็ตที่อะไรกูมีปัญหากูไม่มี
มีทำไมเข้าไม่ได้
เอเอสนี่มีปัญหา
เออ
ไอ้สัตว์กูใช้เอ เอส Fiber บอกมีปัญหา
ไฟเบอร์การ์ดเหรอไอ้สัตว์แล้วก็แบบว่าบักแดกอยู่เนี่ย
อ้าวไฟเบอร์การ์ดเหรอ
ไปเบิร์ดกัน
เออ เฮ้ยด่าน
ไฟเบอร์การ์ดอะไรกูใช้เราเตอร์เต้กูใช้เราเตอร์
เฮ้ยด่านนี้ดี
ฆาตกรปิงปิงร้อยยี่ฆาตกรปิงร้อยยี่
โอ้โหพ่อมึงเหี้ยฆาตกรถึงร้อยยี่เลยเหรอไอ้สัตว์
ping ร้อย ping ร้อย
ร้อยโลว่ะร้อยโล ไอ้เหี้ยเดเลด
กูไม่ถึง เดเลกับ อะไรไม่รู้หลังไปก่อน
ไม่รู้วิ่งก่อนแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหมีคนออกเกมหนึ่ง
แล้วก็หลุดไปแล้วแล้วแล้วก็ แล้วก็เกมหลุด
เอาก่อนเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดน
อ้าวไม่รู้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 ผมไม่โดน ผมไม่โดน
เฮ้ยฆาตกรยืนนิ่งฆาตกรยืนนิ่งตัวหนึ่ง
ไอ้จำดิเวกเกอร์ดิยืนนิ่งอะไรอะเวกเกอร์
ไม่ไม่ มันเดินแล้วมันเดินแล้ว เบเกอร์เบเกอร์เมื่อกี้มันยืนนิ่งไง
เนี่ยกูขึ้นหน้านี้เนี่ยอีกแล้วเนี่ย จะแชร์จอให้ดู
บักแล้วแหละ
เบเกอร์กับเดเลด
เนี่ยขึ้นหน้าเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ถูกไล่ออกจากเซิร์ฟเวอร์กูถูกไล่ออกจากเซิร์ฟเวอร์เนื่องจากความล้มเหลวในการยืนยันบัญชีของคุณผ่านระบบ Easy
อืม easy เนี่ย easy
ชีต โปรด restart เกมเพื่อเล่นต่อ
แล้วมึงก็รีไป
อะไรเนี่ย
เออรีบไปก่อนดีกว่า
เออ
เปิดไปหนึ่ง
อะไรวะ
งั้นมึงงั้นมึงก็รีไป เล่นโดกระปองต่อดีเปล่าว่าหรือว่าดีกว่ามันก็เล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง
เนี่ยคือสารซื้อมาเล่นด้วยไม่ชวนสักที
อ๋อก็ไม่ถามอ่ะ
เป็นหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง
มาทักบอกแล้วว่าเล่นไหมก็ไม่ตอบสักที
ก็เห็นว่าเห็นเล่นเกมอื่นอยู่
ก็เล่นเกมอื่นรอไง
กู กูทำ challenge no damage ได้ไหมเนี่ยไม่มีการโจมตีแล้วหอกเลย
กล่าวนี่กล่าวว่าถ้าไปทำงาน ตอนนี้บอกเลยเป้าหมายคืออยากได้รถสักคันหนึ่งรถกับบ้านแค่นั้นแหละ
เป็นอะไรแล้วกลับไป
แต่วันนี้พักไง รถคันหนึ่งบ้านหลังหนึ่ง
เยอะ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 
ส่วนเกมก็พวก เหมือนทำแบบ ขายเกมออนไลน์อ่ะ ปล่อยฟาร์มเนี้ย
อ๋อ นี่
เล่นโยกังกันแล็ก
มันไล่กูอ่ะคิดผิดแล้วน้อง คิดผิดแล้วน้อง
โยกังเล่นเซิร์ฟจริงไปเลย
ไปจุกตัวที่มึงเล่นไปไอ้
และก็น่าจะ
ไอ้ไอ้ตัน
จีที
นะ ไอ้เวกเกอร์มึงเอาไปจุกได้อยู่แล้วนี่
เอ้ยมาดิเบเกอร์ไม่กระดังกูหรอกคนเนี้ย
เวลาเราเล่นเองนี่เราเก่งเนาะแต่เวลาเราจุกนี่เออใช่ไหมเถอะไม่ต่างกัน
เข้าใจป่ะคุณละ
กำลังเข้าเกมใหม่
อืม สรุปแม่งเขาสามคนไม่มีปัญหา
เหี้ยเกมเป็นบั๊กแดกที่อะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตแล้วเนี่ยถ้าทางน่าจะบั๊กแน่แต่คนอื่นเขาก็ไม่เป็นกัน
ลองซ่อมแซมไฟใหม่
เออ
มันเป็นที่ Easy Cheat อะไรเนี่ย
ไฟอาจจะเสีย
easy ไง
เออฝ่ายน่าจะเสีย
ไม่กูเพิ่งเล่นไม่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 นานนี่เองเนี่ยถ้าไฟเสียยังไงก้อน
อืม
อาทิตย์แล้วกูยังเล่นได้เลย
เออไอ้ทีนั้นยังเล่นได้เลย
ฆาตกรยืนอยู่ด้วยกัน
เออ เดี๋ยวชิมินขึ้นเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นคนเดียวดูก่อนนะ
เออลองดิ
ฮะเชื่อเชื่อ เฮ้ย
ออกครับออกครับเราทำ challenge no damage ครับจะได้คลิปจะได้คลิป
อะไรอะไรเต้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 เป็นดาฆาตกร
เฮ้ยสมุนไพร
เต้จู่ๆก็ด่า killer ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฉยเลย
ดึงหน่อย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 
อ่ะใครดึงอ่ะ
ออกเลยออกเลยกวน
อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ใกล้
เต้ไปดึงเต้ไปดึงเต้ไปดึงเปิดประตูอยู่
ๆมีคนมาดึงแล้วมีคนมาดึงแล้ว
กูฮิวอยู่เถอะเฮียกูฮิวอยู่หลังมึงเนี่ยไอ้เปกัสซัส
เออ
คิลเลอร์มา
ใครอะ
อ่ะแล้วกูโดน
ฮิลเลอร์อยู่ killer อยู่นู่น killer อยู่นู่นอยู่ได้อยู่ได้
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าประตูสัตว์
เฮ้ยโอ้โหเวเกอร์อยู่ข้าง มาอยู่นี่ตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ย
ประตูเปิดประตูเปิดประตู
นี่ถ้าได้สมุนนี่ถ้าได้สมุนไพรรถเฟสนะ
ไปเปิดประตูอีกฝั่งเราเนี่ย
ช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วย ประตูตรงไหนเปิดวะ
ทางบ้านเล็กทางบ้านเล็ก
มันมีสามมันมีสามบานนะ
ข้ามมันเลย
แล้วคนอยู่นี่เพียบด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วมารวมตัวอะไรกันตรงนี้เนี่ยบ้า
ออกออกแล้วออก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 
ออกแล้ว
ออกเถอะ
ผมออกแล้ว
มีฆาตกรมา
โอเคได้ challenge no damage แล้ว <laughs> ไม่โดนการโจมตีเว้ย เออเอาเรื่องว่ะ
อ่าแล้วจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
เออ
ไอ้ผมได้ challenge no damage แล้วว่ะเล่นสองพีแปด no damage นี
เออเราตามอยู่
่
มันง่ายจะตาย no damage นะเราต้องตั้งใจเล่นไง
เออง่าย ตั้งใจเล่นไง